หญิงใดไปเชื่อเอ้ยเขาว่าคำชายหญิงใดไปเชื่อก็เปรียบเสมือนลงเรือแล้วลืมพาย
เอชา เอชาเอชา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 น้อยแม่
เขาว่าคำชายนะหญิงใดเชื่อ
ไป
นี่เขาว่าคำชายหญิงใดเชื่อก็เปรียบเสมือนลงเรือ
ชาแม่
ยังไงนี่เขาว่าตะกรวดนะเที่ยวนาลิ้นสองกันนี่เขาว่าตะกรวดนะเที่ยวนาลิ้นสองนะได้ยังยงก็เป็นรองรินชาย
เอชา เอชาเอชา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  น้อยแม่
เอ้ยเขาว่าตะกรวดละที่ว่าลิ้นสองน้ำมันยังย่อมเป็นรองก็นอว่าลิ้นชายเอ้ยจะมาแม่แม่ก็แล้วก็เมียเมียอ๋อจะมาแม่แม่ประเดี๋ยวก็เมียเมียแต่พอได้เลียแล้วไม่อะไร
เอชา เอชาเอ
จะบอกว่าหอมก่อนไม่ลง
น้อยแม่
จะมาแม่แม่เที่ยวนะเมียเมียก็ไปเลียมาเลีย เรื่องอะไรที่จะมาคุณคะเที่ยวนะคุณขาวันนี้จะมาคุณคะเดี๋ยวนะคุณขาจะจูบใต้วางขา
ไป
เอชา เอชาเอชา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  น้อยแม่
จะเกินไปนะนี่มันขี้มักจะแหนงว่าสงสารแต่ไอ้แดงลูกชาย
เอชา เอชาเอชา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  น้อยแม่
เมื่อตอนเล็กๆมันชื่อไอ้แดง
อ๋อ
แม่เรียกไอ้แดง
พอโตมาชื่อเขียว
พอตอนนี้ชื่อไอ้ม่วง
เอ้าทำไมมันอย่างนั้นล่ะ
มันก็เปลี่ยนไปเรื่อย
อ๋อเปลี่ยนตามอุณหภูมิ
คนไล่ชื่อ
นั่นแหละ
มันร้อน
ฮะ
มันร้อน
เราร้องให้พวกไม่ยกก็รำคาญเล่นไปงั้นแหละ
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดจะดูลิเก
ต้องจ้างเราลง
ต้องจ้างเราลง
ไม่จ้างเราลงเราไม่เลิก
ถ้าเราไม่ลงลิเกก็เล่นไม่ได้
ถูกต้องอันตัวหญิงเองมีนามว่า
ใช่ไหม เป็นลิเกเลย
อยากเล่นบ้างอะ
เอาติร้องสิ
เผื่อได้ผัวลิเก ร้องไม่ได้
เขาบอกว่าเอกชัยราชันโต
ยังไงเล่า
ฮะ
เอกชัยราชันนี่เขา
ทำไม
แม่คุณแม่บอกว่าไม่มีลูกกระไพ
ก็ต้องเป็นนางเอกสิ
แล้วคุณแม่บอกว่าอยากได้ลูกกระไพเป็นแม่เพลง
ใช่ เอกชัยราชันเขาจะบอกว่า แม่ ไหวเมียผมหน่อย
เอ๊ะพี่หญิง
ค่ะ
โฆษกเขาบอกมาว่าไม่ได้ผัวลิเกไม่เป็นไร
ทำไม
รางวัลสอยดาวยังขาด จะเอาไปออกรางวัล
เอาฉันไม่ออกรางวัลเหรอ
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ผัวลิเกไม่เป็นไรเอาปีพาดแทนไปก่อน
ปีพาดดูโอ้โห
แต่หุ่นอย่างนี้เป็นแม่เพลงไม่ได้
เดี๋ยว
ทำไม
เป็นนางเอกไม่ได้
คุณจะเอาปีพาดทำสามีจริงๆเหรอ ดูแล้วได้เบี้ยยังชีพทุกคนเลยนะ
เนี่ยแหละเงินทกสเยอะละ
อ่ะฝ่ายชายคุณมีอะไรบ้างเนี่ย
เราเปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย
เมื่อกี้เพลงช่อย
เมื่อกี้เพลงช่อยแล้วนู่นร้องกันบนนู่นยอดพระเมรุ
มันเป็นช่อยโอเปร่า
โอเปร่าจะไปประสานเสียง วันนี้เปลี่ยนมั่งเอาเป็นเพลงเกี่ยวหญ้าให้พวกข้างหลังนี่กิน
เกี่ยวข้าว
มาเกี่ยวกับหนูกัน
เนี่ยเดี๋ยวเราก็ยุทธยาเนี่ยเกี่ยวข้าวเยอะ
ทำไม
ร้องเพลงเกี่ยวข้าวหน่อย
อ๋อปกติเนี่ยยุทธนาไม่มาปกติต้องเพลงเรือ
ร้องเลย
ไป อย่าไปหน้าดิเดี๋ยวบัลลังก์เขาพัง
ฉันละสงสัยจริงๆ
ทำไม
ลิเกเขาทนกันได้ยังไงเนี่ย
ทำไม
สปอตไลท์100 กว่าดวงขนาดเนี้ย
ก็ดูดิขนาดยังไม่ทำอะไรศกถึงว่า
นี่เราขึ้นมายืนเฉยๆเราก็เปลวแตกแล้วอะ
เราต้องสู้
เขาชินไงเขาชิน
แล้วเขาแต่งองค์ทรงเครื่องเพชรระยิบระยับขนาดนั้นเขาทนกันได้ยังไงวะ
อ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเพลงเกี่ยวข้าว
จ้ะ
รับไงวะ
เกินก่อน
รับไงวะ
เกิน
เอาเกินก่อน
เกิน
ก็เกินเกี่ยว
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยมาไล่แก
ไล่มึงแล้วนะ
ตะวันก็บ่ายอะไร
หมดแล้ว
ก็ตะวันก็บ่ายลงมาไงหายไปแล้วตะวันก็หายถูกไหม
ถูก
ลงชาย เย็น ผมกระจายอยู่หลายเส้น เย็นแล้วนะ นวลเอ่ย
กระจายลายเส้น ผมกระจายลายเส้น เย็นแล้วนะ
นวลเอ่ย
ตะวันก็บ่าย ลงชายดง เสียงไอ้ของมันร้องลง เสียเมื่อในดง ดอน เสียงไอ้ของมันร้องลง เสียงไอ้ของมันร้องลง เสียเมื่อในดง เอ่ยดอนเอ่ยเกี่ยวเธอนักแม่เกี่ยว เกี่ยวเธอนักแม่เกี่ยวอย่ามัวชะแงแลเลี้ยวเดี๋ยวเที่ยวจะเกี่ยวก้อยเอ่ย คว้าเธอหน้าแม่คว้า คว้าเธอหน้าแม่คว้าจะรีบตะบึงให้ถึงพนาจะได้พูดจา กันเอ่ยเออ เชิง เชิงเอ่ย
เฮ เอาเฮ
เออเชิงเชิงเอ่ย
เฮ เอาเฮ
เมื่อก่อนประเดิมเริ่มไทยต้องขออภัยท่านผู้ฟัง
เฮ เอาเฮ
ไม่เคยเล่นจำเป็นต้องเล่นยึดเอาไว้เป็นแนวทาง
เฮ เอาเฮ
คนเก่าเขาร้องกันเพราะมันแสนสนอน่าฟัง
เฮ เอาเฮ
มันแสนสนอน่าฟังถ้าผิดไป อภัยสักครั้งนะท่านผู้ฟังเพลงเอ่ย
โอ้ เอ่ยเพลงเอ่ยถ้าผิดไป อภัยสักครั้งถ้าผิดไป อภัยสักครั้งนะท่าน
ผู้ฟังเพลงเอ่ย
โอ้เอ่ยเพลงเอ่ยเอาสักครั้งเอาสักครั้ง
นะท่านผู้ฟังเพลงเอ่ย
เอิงเอิงเอิงละจะเอิงเอิงเอิงละจะเอิงเอิงเอย
เฮ เอาเฮ
ถ้อยคำรำไขละมาว่ากันในละที่กรอนลี
เอาเฮ
ถามน้องมากันยังไง ถามน้องมากันยังไงละถึงได้ถลายละกันมาที่นี่
เฮ เอาเฮ
หอมขนมจีนและกลิ่นน้ำยาหอมขนมจีนและกลิ่นน้ำยากันละโอแม่นาอยู่ยี
เอาเฮ
เลยชวนน้องสายใจเลยชวนน้องสายใจเล่นดนตรีไทยละกันใหม่วันนี้
เล่นเล่นเล่นเอาเฮ
จะเล่นตีกลองหรือว่าเล่นซอตีกลองหรือว่าเล่นซอบอกมาเถอะหนอแม่นารี
เฮ เอาเฮ
บอกมาเถอะหนอแม่นารีจะเล่นอะไรท่าไหนดีให้บอกกับพี่ชายเอ๋ย
เอา ชาย
จะเล่นอะไรท่าไหนดีเล่นอะไร
ไหนดี
ให้บอกกับพี่ชายเอ๋ย โอ้ ยชายเอ้ยเอาไหนดีเอาไหนดีให้บอกกับพี่ชายเอ้ย
เอิงเอิงเอิงเชิงเอิงเชิงเอ้ย
เฮ้ เอาเฮ้
อุ้ยดีอกดีใจว่าดีอกดีใจจะเล่นดนตรีไทยใช่ไหมวันนี้
เฮ้ เอาเฮ้
ชวนพ่อลูกรอ ชวนพ่อลูกรอเรามาสีซอไหมคุณพี่
เฮ้ เอาเฮ้
ตีให้มันตุ้งๆไปสิ
แล้วต่อกันตียังไงมันก็ต้องตั้งที่ตักสีซอนะ
เด็กซอเขามีสองสายสองเส้น
เออ
ไม่ได้มีเป็นขยุก
แกไปกดเขาดังน้อง
ไม่ใช่ซอนั้นมีหลายสายอันเนี้ยไม่เคยฟังซอหรอก เออเขาตีซอให้ฟังนะฟังก็มั่งสิ
ไม่
เอาแกก็เป็นหมาสิ
ควาย
เอาควายเหรอ
มาเฮ้ยแต่วันนี้ไม่ได้เอาตอนาจะทำไงนะวันนี้
เฮ้ เอาเฮ้
เห็นผมไอ้มุ้ยแล้วเป็นใยใยเฮ้ยผมจะมุ้ยมันเป็นใยใยยืมอำประสายซออี
เฮ้ เอาเฮ้
หัวจะบอยมันกระโหนกโหนกไป เอาหอนเลย
คณะที่สอง
หัวเจ้าบอยมันกระโหนกโหนกนี่หัวเจ้าบอยมันกระโหนกโหนกเดี๋ยวจะทำกะโหลกซออี
เฮ้ เอาเฮ้
หัวจะบอยแล้วก็โหนกโหนกหัวจะบอยแล้วก็โหนกโหนกยืมทำแล้วก็โหลกนะต่ออี
เฮ้ เอาเฮ้
จับเอาหัวเรามาถูกับตรงนี้ ให้ดังเป็นสีซอเอ่ย
โอ้ยซอเอ้ยแล้วจับเอาหัวมาถูตรงนี้
เอาหัวมาถูตรงนี้ให้ดังอย่างตีต่อ
โอ้ยซอเอ้ยเอาตรงนี้ตรงนี้ให้ดังเป็นสีซอเอ้ย
เจ้า เจ้า
เฮ้ เอาเฮ้
แต่คนต่างยืมไม่เป็นไรทำไมสายใจละพี่ใจดี
เฮ้ เอาเฮ้
หมดเวลาเสียแล้วละหนาแล้วหมดเวลาเสียแล้วละหนาคงต้องลาแล้วเราแม่ซออี
เฮ้ เอาเฮ้
แล้ว
ลิเกจะเล่นไม่ได้
ทำไมอะ
ลิเกจะเล่นไม่ได้ถ้าเราไม่ไปจากเวที
เอาเฮ
แม่ยกอยากให้เล่นไหมหนาแม่ยกอยากให้เล่นไหมหนาจ่ายค่าจ้างมา
เอาเฮ แม่เธอเขาจ่ายแม่ยกนะเขายอมจ่ายว่าถ้าทำไม่ให้จะทำไงเดี๋ยวนี้
เฮ้ เอาเฮ้
เขาบอกให้เลิกจำเป็นต้องเลิกเดี๋ยวค่อยเบิกวันหน้ามี
เขายังจะเอา
เฮ้
ว่าต้องลาที่กันและก่อนจึงจากจอนอรลี
เฮ้ เอาเฮ้
กี่ ยวแขกอาสาและหมดเวลาแล้วคำนี้
เฮ เอาเฮ
ก้มหน้าลาท่านสักทีและท่านผู้มีเกียรติเอ่ย
โฮเอ้ยเกียรติเอ้ยว่าก้มหน้าลาท่านสักทีว่าก้มหน้าลาท่านสักทีท่านผู้มีเกียรติเอ้ยโฮเอ้ยเกียรติเอ้ยเอาตากทีเอาตากทีและท่านผู้มีเกียรติเอ้ย
เดี๋ยวเชิญคุณพี่ตัวใหญ่ อวยพรนานๆมาทีอวยพรให้ท่านวัฒนธรรมซะหน่อย
ฮะ อ๋อ
ท่านวัฒนธรรมนะ
วัฒนธรรมนั่ง
ค่ะก็
แม่ยกด้วยเนี่ย
ถ้าท่านไม่เอาเรามาเราก็ไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนแล้ว
ใช่
ค่ะ
<laughs>
งั้นเดี๋ยวเป็นการแหล่ลาและอวยพรแล้วกันเนาะ
ครับผมโอเคครับ
ค่ะก็ขอให้ท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะคะเมตตาเอ็นดูนาทีเสกสรรไปเรื่อยๆ
จ้า
หามาเล่นเรื่อยๆนะคะมีงานอะไรก็ไปแปะตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นให้ท่านผู้ชมรำคาญเล่นนะคะ ดีทีถึงการผ่านเคลื่อนคลา หมดนาสัญญา กราบลาจรมโนจิต คิดอาวรณ์กราบลาก่อนจรจากไกล ผู้ชมขาชาวคณะต้องลาก่อนด้วยคำพร พรฝากใจ หากพลั้งผิดช่วยพินิจนะอภัยท่านอย่าผลักไสนะโปรดจงได้ประคองนะขอให้ท่านมีสุขไร้ทุกข์โพยภัยประสงค์สิ่งใด ให้ได้ดังปองมีทรัพย์สมบัติ มีอาจเนื้อนองทั้งเงินและทองไหลมาเทมาท่านประสงค์สิ่งใดนะให้ได้ดังคิดทำธุรกิจสำริดดังว่า จะคิดทำสวนหรือทำไรนา จะทำการค้าให้เพิ่มพูนกำไรให้อายุยืนยงมั่นคงถาวรมีคู่เคียงหมอนอรชรชัยไล มีลูกมีหลานสำราญกายใจนะมีคนรับใช้นะอยู่ใกล้ๆกายนะให้ท่านแพ้แก่พระนะชนะหมู่มารคุณพระอภิบาลสำราญสุขศรีมีคู่นอนกอดตลอดราตรี